ครับนะก็ขอสวัสดีนะครับนักศึกษาทุกท่านนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับวิชานี้นะครับความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์นะครับนะก็ก่อนอื่นเราต้องมาดูกันก่อนนะครับว่า เนื้อหาวิชานี้นะครับนะ มันเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับนี่อาจารย์ก็ได้เกริ่นๆไปแล้วนะครับนะก็เนื้อหาวิชานี้ก็ค่อนข้างจะกว้างนิดนึงนะครับนะค่อนข้างจะกว้างนะครับนะ ในส่วนของ เนื้อหาวิชานี้นะก็จะบอกว่า ความหมายนะครับ ของทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ พัฒนาการแนวความคิดนะครับขอบเขตของวิชานี้นะครับความสัมพันธ์กับศาสตร์อื่นๆนะครับ เกี่ยวกับของนโยบายสาธารณะการเมืองแล้วก็ การบริหารนะครับ แล้วก็กระบวนการบริหารการวางแผนการวินิจฉัยสั่งการ การคลังสาธารณะ ตลอดจน การบริหารราชการไทยนะครับนะ โดยเนื้อหาของตัวนี้ก็ค่อนข้างจะกว้างนิดนึงนะครับนะเราก็มาดูกันนะครับว่าการบริหารรัฐกิจกับ รัฐประศาสนศาสตร์นะครับ นะมัน มีที่มาที่ไปยังไงนะครับก็มันเป็นยังไงนะครับก็หลังจากนั้นเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับในส่วนของ แนวคิดและระบบที่เกี่ยวข้องกับรัฐศาสนศาสตร์นะครับพัฒนาการยุคเริ่มต้น ของรัฐประศาสนศาสตร์นะครับแล้วก็ลักษณะปัจจุบันแล้วก็แนวโน้มขอบข่ายตลอดจนเนื้อหานะครับ อของ รัฐประศาสนศาสตร์นะครับนะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของการบริหารรัฐกิจ กับรัฐประศาสนศาสตร์นะครับการบริหารรัฐกิจกับรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ เบื้องต้นเราต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าสาธารณกิจในสังคมนะครับนะสาธารณกิจในสังคมมันคืออะไรนะครับเขาบอกว่า สาธารณกิจในสังคม มันจะผันแปร นะครับไปตามยุค ตามสมัยนะครับนะมันจะผันแปรไปตามยุคตามสมัยขึ้นอยู่กับ ความเกี่ยวข้องระหว่างความสัมพันธ์ ขอบข่าย รูปแบบอะไรต่างๆตรงนี้นะครับในการบริหารจัดการของภาครัฐตรงนี้ ไอ้สาธารณกิจในสังคมนี่มันก็จะผันผันแปรนะครับมันจะผันแปรไปไปเรื่อยๆนะครับมันจะไม่ไม่หยุดนิ่งใช่ไหมครับ นะมันก็จะผันแปรเราจะเห็นว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยแต่ก่อนมันก็อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรเราจะเห็นเป็นทุ่งหญ้าใช่ไหมนะครับ นะ การคมนาคมขนส่งหรืออะไรต่างๆนี่มันก็จะไม่ไม่สะดวก ใช่ไหมครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของปัจจุบันเราจะเห็นว่า พัฒนาการต่างๆตัวนี้นะครับนะพัฒนาการต่างๆตัวนี้ มันจะ เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับนะเราจะเห็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่เหลือเค้าโครงของเดิมเลยนะครับนะบางแห่งก็ยังคงเหลือไว้อยู่นะครับบางแห่งก็ หาเค้าโครง ของเดิมนี่แทบจะไม่มีเลย นะครับนะนี่คือสาธารณกิจในสังคมครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของ การบริหารรัฐกิจกับระบบราชการนะครับนะการบริหารรัฐกิจกับระบบราชการนะครับ มาดูคำคำหนึ่งหรือที่ เราอาจจะคุ้นเคยในบางตำราหลายๆเล่มนะครับเขาบอกว่า ระบบราชการของรัฐ กับการบริหารรัฐกิจคือสิ่งเดียวกัน นะ ระบบราชการของรัฐ กับ การบริหารรัฐกิจเขาบอกว่ามันคือสิ่งเดียวกันเราลองไปดูนะครับนะว่า ทั้งสองอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวกันไหมนะครับพวกเราลองไปนึกดูนะครับนะ ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับรัฐ นะครับหรือรัฐะพวกนี้เออเราจะนึกถึงอะไรนะครับอันนี้เราก็ลองไป ดูอีกวิชาหนึ่งนะครับนะไปดูวิชาหนึ่งนะครับถ้าพูดถึงเกี่ยวกับรัฐนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับการบริหารล่ะนะครับเราจะนึกถึงอะไรล่ะนะครับ ก็แน่นอนนะครับคำว่าการบริหาร การทำงานเนี่ยถ้าพูดถึงเกี่ยวกับรัฐเราจะมองผ่านไปที่ระบบราชการใช่ไหมครับเพราะว่าไอ้ตัวระบบราชการเองเนี่ยเป็นตัวที่จะขับเคลื่อน นะเป็นตัวที่จะขับเคลื่อนในการทำงาน ในประเด็นในนโยบายต่างๆของภาครัฐนะครับอันนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ มันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะว่า บุคลากรเจ้าหน้าที่หรือข้าราชการทั้งหลายแหล่ตรงนี้นะครับนะ เขาเป็นตัวที่ขับเคลื่อนต่างๆตรงนี้ ให้บรรลุ ไปสู่จุดมุ่งหมายมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัววัดอย่างหนึ่งนะครับนะเขาก็บอกว่าอะไรล่ะ ระบบการเมืองเป็นระบบย่อยของสังคม นะ ระบบการเมืองเป็นระบบย่อยของสังคม นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าระบบการบริหารเป็นระบบย่อยของระบบการเมือง นะครับ ระบบบริหารเป็นระบบย่อย ของระบบการเมืองแน่นอนนะครับเราจะเห็นว่าใน สังคมหนึ่งใช่ไหมในสังคมหรือในประเทศไทยเรานี่แหละนะครับหรือแม้แต่ ในสังคมโลกนะครับหรือแม้แต่ในสังคมโลกเนี่ยนะครับเราจะเห็นใช่ไหมครับในว่า มันต้องมีการเมืองอยู่นะครับเห็นว่าเขาจะบอกว่าระบบการเมืองเป็นระบบย่อยของสังคมแน่นอนนะครับในสังคมไทยของเราตรงนี้นะครับมันก็จะต้องมีระบบการเมืองซ่อนอยู่นะระบบการเมืองมีอะไรบ้างก็อ่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันไปนะครับนะ คราวนี้ระบบการบริหารเป็นระบบย่อยของระบบการเมืองเห็นไหมครับอ่าระบบบริหารเป็นระบบย่อยของ อ่าระบบการเมืองนะครับ เราเห็นว่า ในสังคมใช่ไหมครับก็จะมีการเมืองอยู่ตรงนั้นนะครับคราวนี้นักการเมืองเป็นไงครับก็จะมีระบบการบริหารมาอีกทีหนึ่งเราเห็นได้ ยินเสมอว่านักการเมืองใช่ไหมครับเป็นบุคคลที่กำหนด น โยบายใช่ไหมครับในขณะที่ข้าราชการนะครับหรือพนักงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นพนักงานระดับไหนลูกจ้างไหนนะครับก็จะเป็นผู้ที่นำนโยบายเหล่านั้นไป ไปปฏิบัตินะครับนะนำนโยบายเหล่านั้นไปปฏิบัตินะครับฉะนั้น เรา มักจะคุ้นเคยมักจะได้ยินคำนี้บ่อยๆใช่ไหมครับนะ ก็บอกว่าอะไรล่ะ ข้าราชการและระบบ ที่รับผิดชอบในการดำเนินงานของรัฐนะได้แก่ระบบ ราชการจึงไม่น่าแปลกประหลาดใจที่ จะมีผู้สรุปออกมาบ่อยครั้งว่า ระบบบริหารนะครับระบบบริหารรัฐกิจคือระบบราชการนะครับ นะระบบบริหารรัฐกิจ คือระบบราชการนะครับเพราะเราจะเห็นว่าการดำเนินงานต่างๆตัวนี้นะครับของภาครัฐใช่ไหมครับจะ ผ่านตัวข้าราชการหรือพนักงานของรัฐใช่ไหมครับนั่นคงไม่ ไม่ประหลาดใจเลยนะครับนะ ที่ เรียกว่าอะไรล่ะ การบริหารราชการ การบริหารรัฐกิจก็คือระบบราชการเราจะคุ้นเคยใช่ไหมครับว่าแต่ก่อนเรามักจะใช้คำว่าการบริหารรัฐกิจนะครับนะ ปัจจุบันนี้เราก็จะใช้ส่วนใหญ่ก็ใช้คำว่า รัฐประศาสนศาสตร์นะครับรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของ การบริหารรัฐกิจ กับ รัฐประศาสนศาสตร์นะครับนะการบริหารรัฐกิจกับรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ นะ สำหรับในประเด็นนี้นะครับเราจะเห็นว่า ในภาครัฐตรงนี้นะครับในภาครัฐนะครับ ประกอบด้วยลูกจ้างต่างๆนี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับนะ ลูกจ้างข้าราชการหรืออะไรต่างๆนี่โอ้โหเยอะแยะไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะในส่วนของแพทย์ใช่ไหมครับในส่วนของวิศวกรในส่วนของสถาปนิกนิติกรครูอย่างนี้นะครับ ถามว่าบุคคลเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์วิศวกรสถาปนิกนิติกรหรือครู นะครับถามว่าเขาเหล่านั้นเนี่ย ได้มีความรู้ทางด้าน ระบบราชการไหมนะครับคำตอบก็คือส่วนใหญ่จะ ไม่ค่อยรู้ใช่ไหมครับนะส่วนใหญ่จะ ถึงรู้แต่ก็อาจจะรู้ รู้น้อยใช่ไหมครับหรือรู้ เขาเรียกอะไรยัง ยังไม่ลึกซึ้งพอนะครับแต่ เพราะว่าแพทย์เขาก็ศึกษาเกี่ยวกับทางแพทย์เข้าไปใช่ไหมครับ วิศวกรก็ศึกษาทางวิศวกรไปนะครับสถาปนิกก็ศึกษาเกี่ยวกับออกแบบไปนะครับนะส่วนครูอะไรต่างก็ศึกษาไปคราวนี้เมื่อเรามาเป็นพนักงานของรัฐแล้วนะครับ เมื่อทำงานในระบบราชการแล้วนะครับนะ เขาก็จะจำเป็นจะต้อง ศึกษา ใช่ไหมครับ อ่าศึกษาว่า ระเบียบปฏิบัติราชการมันเป็นยังไงใช่ไหมการเราเป็นพนักงานของรัฐเดี๋ยวนี้นะครับเราควรจะรู้อะไรบ้างนะครับเรายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับว่า ก่อนที่เราจะเข้ามาทำงานในทำงานเราต้องผ่านใช่ไหมครับเราต้องผ่านการสอบข้อเขียนผ่านการสอบอะไรต่างๆหรือแม้แต่นักเรียนทุนอะไรต่างๆตัวนี้นะครับ จะต้อง อ่าจะต้องผ่านใช่ไหมครับนะจะต้องผ่าน การสอบการวัดความรู้ความสามารถต่างๆตรงนี้นะครับอ่าความรู้ความสามารถต่างๆตรงนี้นะครับ พอเราได้ทุนได้อะไรไปต่างๆแล้วนี้ทำงานเสร็จใช่ไหมก็ต้องกลับมาทำงานใช้ทุนเราจะเห็นว่าก่อนที่เราจะได้รับทุนก่อนที่เราจะไปเรียนใช่ไหมเออ เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่าระบบราชการเขาทำไงเขาก็มีการสอบใช่ไหมครับนะเขาก็มีการสอบ ต่างๆเนี่ยสอบภาคอะไรต่างๆก็ไม่รู้เลยนะในกระบวนการที่ หน่วยงานหรือองค์กรหรือธุรกิจหรือกระทรวงทบวงกรมต่างๆเหล่านั้นให้ทุนใช่ไหมครับนะเราก็ได้เรียนรู้ตรงนี้ไปนะครับ พอเราเรียนจบเราทำงานมาเราใช้ทุนไหมครับเราก็ต้องมาเป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐใช่ไหมครับเป็นไงครับเราก็ต้อง เข้าใจระบบระเบียบใช่ไหมครับนะว่าระบบราชการนี้เขาทำงานกันยังไงเข้างานเป็นไงครับอ่าเวลากี่โมงถึงกี่โมงนะครับ งานในตำแหน่ง ของแต่ละท่านตัวนี้นะครับนะเขา ทำอะไรบ้างใช่ไหมครับอันไหนเป็นเวลาราชการอันไหนเป็นไม่ใช่เวลาราชการนะครับ นะเราเห็นว่า พอเราเข้ามาเป็นของรัฐนะครับมันต้องมีบางคนอาจจะรู้เรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ละเอียดใช่ไหมครับนะ เรียกว่าอะไรมันจะต้องมีการ ไปศึกษาใช่ไหมครับนะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมใช่ไหมครับต้องไป อบรม ใช่ไหมครับ อ่าต้องไปอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเรียกว่าอะไรข้าราชการใหม่ใช่ไหมต้องมีการเข้าค่ายก็มีต้องมีการไปฝึกอบรมก็มีต้องไปศึกษาเกี่ยวกับเออกฎระเบียบอะไรต่างๆนะครับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเห็นไหมครับตัวนี้นะ จาก เดิมที่ไม่ว่าจะเป็นแพทย์วิศวกรเป็น นิติกรเป็นครูอย่างเนี้ย เขาไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้เลยเขาไม่ได้ศึกษาตรงนี้แต่พอ เขามาเป็นพนักงานของรัฐใช่ไหมครับเขาก็จำเป็นจะต้องที่จะ จะรู้ใช่ไหมครับเขาก็จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องนี้นะครับจะรู้มากหรือน้อย ตัวนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเราจะเห็นไหมครับว่าการบริหารรัฐกิจ กับ รัฐประศาสนศาสตร์นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันหรืออาจจะมองไม่ผิดก็เป็นสิ่งอะไรนะเป็น สิ่งเดียวกัน ใช่ไหมครับนะโอเคนะครับ คราวนี้ เรามาดูในส่วนของ การบริหารรัฐกิจ นะครับ ในอดีตนะครับในอดีต นะ ว่ามันเป็นมายังไง คือในอดีตตรงนี้ใช่ไหมครับนะของเราจะอยู่กันในรูปของเรียกว่าอะไรล่ะ ชนเผ่าใช่ไหมครับนะเราจะอยู่กันในรูปของพวก ชนเผ่าต่างๆตรงนี้นะก็จะไม่มีพิธี ดีเขาเรียกว่าอะไรล่ะพิธีก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับพิธีเขาเรียกว่าอะไรล่ะการนับถือผีการนับถือปู่ย่าตายายหรือการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเราก็จะเห็นว่า จากการนับถือสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะจากที่เราเห็นกันอยู่ในรูปของชนเผ่าตรงนี้นะครับนะ ก็จะกลายมาเป็น ขนบธรรมเนียมประเพณีใน ปัจจุบันนะครับนะขนบธรรมเนียมประเพณีในปัจจุบันนะครับบางสิ่งบางอย่างก็ จะมาเป็นในรูปของ กฎหมายใช่ไหมครับนะอยู่ในรูปของกฎหมายนะครับนะ อันนี้ถ้าเป็นเอกสารก็จะอยู่ในหน้าที่ สิบเอ็ดนะครับหน้าหน้าหน้าที่สิบเอ็ดนะครับนะ หรือแม้แต่ เรียกว่าอะไรล่ะ การบริหาร รัฐกิจนะครับเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับตามยุคตามสมัยนะครับนะ พวกเราอาจจะมี จากคุ้นเคยใช่ไหมครับคำว่า เสนามาตย์อุปถัมภ์ตรงนี้นะครับนะ นะลองลองลองไปศึกษา ดูเพิ่มเติมนะครับคำว่าเสนามาตย์อุปถัมภ์ตรงนี้นะครับว่ามันคือคืออะไรนะครับนะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของ ทรัพยากรนะครับนะเขาบอกว่าใน สมัยก่อนนะครับ เขาบอกว่าทรัพยากรเนี่ย มันยังไม่ไม่ได้แยก ส่วนราชการออกจากกันอย่างเด่นชัดเลยนะครับนะทรัพยากรต่างๆตัวนี้นะครับยังแยกออกจากกันไม่ไม่เด่นชัดนะครับนะไม่เด่นชัดนะครับนะ คือเขาเรียกอะไรเราก็คงจะได้คุ้นเคยกันใช่ไหมครับคำว่าเด็กฝาก คุ้นเคยใช่ไหมครับคำว่าเด็กฝากนะครับนะ มันก็ยังแยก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 จากกันเขาเรียกว่าอะไรนะยังไม่ชัดเจนนะครับมันคือพูดง่ายๆนะครับมันคือมันก็ยัง อ่า ยังอีลุงตุงนางยังเชื่อมโยงกันอยู่นะช่วงแรกแค่ว่าอ๋อเด็กใครเป็นเด็กใครตรงนี้ใช่ไหมเออสมัยก่อนเนี่ยถ้าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ จบแค่ป สี่ ใช่ไหมเออเขาก็เป็นพนักงานเป็นอะไรของรัฐว่าแต่มีการฝากมีอะไรเข้าไปได้นะครับนะส่วนราชการ ก็ยังเรียกอะไรหน่วยงานนั้นอาจจะต้องดูหลายๆเขาเรียกว่าดูหลายๆงานใช่ไหมครับนะดูหลายๆงานคือยังไม่ไม่เด่นชัดนะครับนะ บางงานก็อาจจะยัง เขาเรียกว่าอะไรล่ะยัง ยังหวงหวงไว้อยู่นะครับนะหลังจากนั้นมาก็ จึงมีการเขาเรียกว่าอะไรแยกแยกออกจากกันนะครับหลังจากนั้นมาก็ค่อยค่อยแยกออกจากกันนะครับนะ โอเคนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของ ก็จะมีนักวิชาการอยู่ท่านหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับนะอันนี้เราไปดูถ้าเป็นเอกสารก็จะอยู่ที่หน้าหน้าที่เจ็ดนะครับนะ นะเขาบอกแนวคิดและระบบที่เกี่ยวข้องทางรัฐศาสตร์นะครับของอมันมีนักวิชาการ ท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าดอน เคไพรนะครับอ่าดอนเคไพรนะครับนะเขาก็บอกว่า ลักษณะของ เขาบอกเขาบอกเขาจำแนกอ่า เขาจำแนกออกมาเป็นอยู่สี่ สี่กลุ่มด้วยกันนะครับนะเขาจำแนกออกมาเป็นอยู่สี่กลุ่มเขาบอกว่ากลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มทางด้านนัก นักวิทยาศาสตร์นะครับนักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็มาเป็นนักวิชาชีพนะครับกลุ่มหนึ่งก็มาเป็นนักบริหาร อ่าอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเป็นนัก การเมืองอ่านะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์นะครับก็จะในแง่ของเป็นผู้สร้างอ่าแล้วก็ผู้พัฒนา นะครับ สาขาวิทยาการอะไรต่างๆตรงนี้นะครับนะในส่วนของ วิชาชีพนะคนนี้ก็จะเอาความรู้ในสาขานั้นๆนะครับไปประยุกต์ใช้นะครับ ให้สัมพันธ์กับหลักอะไรมาตรฐานเกี่ยวกับวิชาชีพนะครับไปประยุกต์ใช้นะครับนะเช่นเป็นต้นว่า เรียกว่าอะไรล่ะ เป็นหมอใช่ไหมแล้วก็ต้องเอา วิชาชีพของเรานี้ไปประยุกต์ใช้ ประยุกต์ใช้ยังไงให้มันเข้ากับในท้องถิ่นใช่ไหมขนบธรรมเนียมประเพณีอย่าลืมนะว่าต่างจังหวัดของเราเนี่ยหรือแม้แต่ในประเทศไทยของเราเนี่ยต่างจังหวัดหลายๆภูมิภาคกว่านี้นะครับ มีเยอะแยะมากมายเลย นะครับยังใช้อะไรครับ การนับถือผีอยู่ใช่ไหมขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรต่างๆตรงนี้นะครับมันยัง เขายังยึดไว้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราไป ถ้าเราเป็นแพทย์ใช่ไหมเออเราก็ต้องไปดูว่า เราจะประยุกต์เหล่านั้นเป็นยังไงหรือแม้แต่เช่นเป็นต้นว่าอะไรนะกลุ่ม มุสลิมใช่ไหม เออนะครับก็ต้องมีหลักปฏิบัติอะไรของเขาก็แน่นอนนะครับความเป็นวิชาชีพ แพทย์อะไรต่างๆก็ต้องเอาตัวนี้ไปประยุกต์ใช้นะครับนะคราวนี้เราดูในส่วนของนักบริหารนะครับ ก็บอกว่า ผู้ปฏิบัติตัวนี้นะครับก็จะต้องสามารถที่จะ ไป เขาเรียกว่าอะไรเอานโยบายที่นักการเมืองเหล่านี้ไป ปฏิบัติ ยังไงอยากให้ประสบผลสำเร็จใช่ไหมครับ นักการเมือง กำหนดนโยบายอะไรออกมาเนี่ยนักการเมืองกำหนดว่าเป้าหมายวัตถุประสงค์อะไรต่างๆตัวนี้นะครับ เช่นเป็นต้นว่านักการเมืองกำหนด ว่า เราจะต้องเก็บภาษีให้ได้ อย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แน่นอนนะครับบรรดา ข้าราชการใช่ไหมหรือพนักงานของรัฐเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง นำนโยบายเหล่านี้ไปปฏิบัติ ใช่ไหมครับ ไปปฏิบัติให้บรรลุ วัตถุประสงค์ไปปฏิบัติให้บรรลุประสบความสำเร็จนะจะทำวิธีไหนอีกทีหนึ่งก็ แล้วแต่นะตรงนี้แล้วแต่นะครับนะเช่นเป็นต้นว่าการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเนี่ยสมมติว่า นักการเมืองกำหนดไว้ว่า กระทรวงอะไรล่ะการท่องเที่ยวและกีฬาใช่ไหม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะต้องมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยของเราไม่ต่ำกว่าห้าล้านคน นะ ไม่ต่ำกว่าห้าล้านคนกลุ่มเป้าหมายหลักก็คือ ในแถบเอเชีย นะในแถบเอเชียของเราเนี่ย นะครับแน่นอนบรรดาข้าราชการพนักงานของรัฐกระทรวงก็ต้องไปนะครับ ต้องไปกำหนดนโยบายกำหนดกลยุทธ์อะไรออกมานะครับไปร่วมมือ ร่วมใจกันกับอะไรเอกชนอะไรก็ว่ากันไปเราจะทำวิธีไหนที่จะกระตุ้นให้ นักท่องเที่ยวเข้ามาบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่นักการเมืองเขากำหนดไว้ว่าจะต้อง ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ห้าล้านคนถ้าเกิดว่า มันต่ำกว่าล่ะ เออถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่าล่ะ ก็แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่าก็ถือว่าไม่บรรลุวัตถุประสงค์นะครับไม่บรรลุวัตถุประสงค์ใช่ไหมครับนะอ่าคราวนี้ มาดูในส่วนของ การบริหารรัฐกิจในอดีตนะครับนะ เราจะคำนี้นะครับเราจะคุ้นเคยนะครับคำว่า พาราไดม์ นะครับ พาราไดม์นะครับอันนี้อันนี้คือสำหรับเทปนี้นะครับก็จะเป็นการปูพื้นฐานเฉยๆนะครับปูพื้นฐานนะครับ นะคำว่าการบริหารรัฐกิจเกิดขึ้นควบคู่กับสาธารณกิจและสาธารณกิจหรือกิจการส่วนรวมก็เริ่ม ขึ้นเมื่อมนุษย์รวมตัวกัน เข้ามาเป็นประชาคมและสังคม เราเห็นไหมครับอาจารย์เคยพูดเกริ่นมาตอนต้นแล้วว่าแต่ก่อนนี้ของเราอยู่ในรูปของชนเผ่าใช่ไหมครับเราอยู่ในรูปของชนเผ่าเมื่อไรก็ตาม ที่เรามาอยู่รวมตัวกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อ่าเราอยู่รวมตัวกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมครับ นะ มันก็จะกลายเป็นนะครับเป็น ประชาคมและก็เป็นสังคมขึ้นมาก็แน่นอนนะครับเราจะไปยึดถือกฎระเบียบเราอยู่ชนเผ่านี้บางครั้งมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับนะ เมื่อเราอยู่รวมกันเยอะๆแล้วก็แน่นอนนะครับก็จำเป็นที่จะต้องมี กฎมี ระเบียบใช่ไหมครับนะต้องมีกฎมีระเบียบเพื่อให้สังคมที่เราอยู่ด้วยกันนี้มันสงบสุขใช่ไหมครับแล้วก็ในสมัยก่อนตอนนี้นะครับก็ มักจะแฝง แฝงอยู่ในรูปแบบต่างๆนะครับนะแฝงอยู่ในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปของหลักศาสนาอย่างนี้นะครับในรัฐอิสลามอย่างนี้ ทศพิธราชธรรม จารีตนครบาลอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็อะไรล่ะมังลายศาสตร์โหราศาสตร์กลาโหมอะไรต่างๆตอนนี้จริยาธิกาถาอะไรเนี่ย กฎมนเทียนบานเนี่ยเนี่ยกฎหมายโบกฎหมายโบราณธรรมธรรมศาสตร์หลวง ยุทธวิทตำราเนี่ยพวกเราลองไปดูนะครับนะใน PowerPoint หน้านี้นะครับเราจะเห็นว่าบางอย่างเลยกำหนดมาเป็นในรูปนะครับในรูปของกฎหมายใช่ไหมครับบางอย่างตรงนี้นะครับก็ยังยึดถือปฏิบัติกันอยู่ก็แน่นอนนะมันก็มาจากตรงนี้นะครับนะ มันก็มาจากที่ว่ายุคก่อน ก่อตั้งรัฐประศาสนนะจะแฝงอยู่ใน รูปแบบต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหลักศาสนาทศพิธราชธรรมมันมีอะไรบ้างเราก็ไปดูนะครับจารีตนครบาลมังรายศาสตร์นะครับด้านกลาโหมนะครับพวกรัฐอิสลามเนี่ยกฎมนเทียนบานอย่างนี้ มันยังมีอยู่ไหม กฎหมายโบราณธรรมศาสตร์หลวงอย่างนี้มันคืออะไรบ้างยุทธวิธีตำราพิชัยสงครามนี่เราจะเห็นใช่ไหมครับว่า ยุทธวิธีตรงนี้นะครับก่อนที่เขาจะออกรบตรงนี้นะครับนะก่อนที่เราจะไปทำสงครามเขาต้องมี พิธีอะไรตรงนี้นะเราต้องไปไปศึกษากันดูนะครับนะโอเคนะครับนะก็ ครั้งนี้นะครับก็จะเป็น เนื้อหาเกี่ยวกับการปูพื้นฐานนะครับนะสำหรับคนที่ อาจจะมีพื้นฐานมาแล้วบ้างนะครับ ว่า เรียกว่าอะไรล่ะ เริ่มต้นของเรามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับนะก็โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับนะ